นั่นนั่นตัวนี้ท่านได้ตายนะครับโอ้ดินดินดิน สวัสดีครับพบกับผมหนุ่มแดงสารคามนะครับผม เมื่อนี้หนุ่มแดงมีโอกาสได้มายามบ้านนะครับผมบ้านอยู่สารคามนะครับอำเภอกันทรวิชัยนะครับผม ได้มายามลูกนะครับลูกชายหนุ่มแดงนะครับกับพ่อกับแม่ครับมื้อนี้ มื้อนี้หนุ่มแดงก็สิให้แม่เฮ็ดกับข้าวสู้กินนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังสู้กินนะครับผม แม่เพิ่นไปตลาดมานะครับ ไปตลาดมาซื้อหยังบ่มากินครับหนุ่มแดงสิถาเบิ่งแม่เฮ็ดสู้กินนะครับก่อนสิไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ กดทั้งหมดนำนะครับเพื่อสิรับชมคลิปใหม่ๆบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนุ่มแดงนะครับ ก็ ไปรับชมกันเลยครับ ย่านหยังตัวโน้ถ่ายคลิปไปซื้อ นะครับนี่แม่ป้าหนุ่มแดงครับผม เลี้ยงแตหลานอยู่บ้านนะครับ <laughs> นี่ครับ ซ้ำศูนย์เลี้ยงเด็กเลยครับ มีแต่หลานครับนี่นี่ลูกชายครับ ลูกชาย นั่นก็บักหลานไงครับหลานขี้ดื้อนะครับ นี่หลานน้อยน้อยสุดนะครับ สวัสดีครับก็ดูบักหลานสวัสดีครับดู สวัสดีครับเร็วหลานน้อย นี่หลาน
อาปากร้านกลาง
ร้านกลางร้านกลางครับ
ไอ้เฟิร์นอาปาก
อืม
ร้านกลางร้านลายหลาย
นี่ลูกชายสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเร็วครับอืมนะครับผม
ครับ ไอ้ป้า
นี่ครับก็ซ้ำ <coughs> เลี้ยงเด็กนะครับ
ดูที่ปาก
ฉีดเพื่อปังเดี๋ยวลูก
กินเขาสักคนกินเขาสักคน ไอ้พ่อบอก
กำลังป้อนเขาอยู่นะครับผม มันคือสมแต่ <laughs> ฮะ บอยบริษัทรถจังไหน ถ่ายคลิปถ่ายคลิปมูจักบ่ คุณครู ป้าเพิ่นบ่รู้นะครับ <coughs> ฟ้าครึ้มนะครับพี่น้องฝนก็ยังสิตกนี่แหละ ครับพ่อลุงเพิ่นมักเลี้ยงนกเขานกคุม บางไหเงี้ยนะครับ <laughs> เลี้ยงไว้หลายนะครับ เซียนต่อนกนะครับฝีมือสมังเลยนะครับ พาไปเบิ่งหนองน้ำหลังบ้าน ครับพ่อลุงผมนอกจากเลี้ยงนกแล้วก็เลี้ยงไก่น้ำครับ มาไก่ตีกันครับพี่น้อง บ้านพ่อลุงกับบ้านแม่ป้าหนุ่มแดงก็ติดวัดนะครับ แล้วก็หลังบ้านจะเป็นสระน้ำนะครับ สระประจำหมู่บ้านนะครับ นี่แหละครับผม บ้านหนุ่มแดงก็ติดวัดเลยนะครับผม เอิ้นแดงหลังวัดนะครับ <laughs> ติดสระน้ำพร้อมนะครับผมแต่ก่อนมันแปลนกว่านี้นะครับ ซุมื้อนี้ แต่ก่อนคนลงไปปลูกผักนี่พ่อผมก็ปลูกในแต่ก่อนนะครับ ปลูกถั่วเขียวปลูกถั่วปลูกผักอย่างพอได้กินนะครับขายก็ได้นะครับผม ได้ยินว่าสิต้มส้มปลาดุกนะครับผม นี่ครับมีปลาดุกอยู่สี่ห้าตัวครับพี่น้อง ให้แม่เพิ่นคั่วปลาก่อนนะครับ ครับพอน้ำเดือดแล้วก็ใบมะขามใส่เลยนะครับผม
เดี๋ยว
โอ้สมแท้เด้อครับ สดร้อนๆสมๆจวดๆ
ตะไคร้
ข่านะครับ ตะไคร้กับข่านะครับใส่ลงไปเลยนะครับเพิ่มความหอมนะครับ ใส่ข่าหลายๆนะครับ ยำกินเลยนะครับข่าข่าอ่อนนะครับ ครับน้ำเดือดอีกเทื่อนึงแล้วก็เอาปลาใส่เลยนะครับต้มเป็นโตเลยครับปลาดุกเป็นโตเลยครับมื้อนี้
ตัวนี้ดินแท้
นั่นนั่นตัวนี้ท่านได้ตายนะครับโอ้ดินดินดิน
เอาละวันนี้แล้วแล้ววันนี้
นะครับแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ อืมนะครับตอนนี้หนุ่มแดงก็มานั่งเฝ้าหม้อนะครับ ไก่บ้านนี้ดื้อๆครับบ่นั่งเฝ้าบ่ได้ดอกเดี๋ยวมันมาขวมหม้อครับผม เดี๋ยวจังไปเบิ่งตอนแล้วนะครับผมซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่นะครับ จังไปเบิ่งตอนแล้วนะครับไปกันเลยครับ
ปลาดุกมันบ่สุกยากดอก
ครับ พอปลาดุกเริ่มสุกแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปแล้วนะครับ
ไปแย่งผักอีตู
แล้วก็ใส่ผัก กระแยงกับผักอีตู้นะครับ
ไปแย่ง
เพิ่มความหอมคูณสามนะครับผม
ใส่ว่า
กับ สีแล้วแล้วนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นขั้นตอนซิมรสชาตินะครับ
อืมส้ม
เป็นได้แม่ สมครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับเขาเอื้นต้มส้มปลาดุกนะครับ เพิ่มน้ำปลาจากน้อยนะครับ ครับก็แล้วแล้วนะครับผม
เด็กแล้ว
โป่งหม้อเลยนะครับผม หนุ่มแดงก็ลองชิมมันก่อน สิสมปันใดนะครับ
ส้มใบขามบีใบสมุนไพร
โอ้หนุ่มแดงว่าพอดีครับ สมพอดีครับหอมใบผักกระแยงนะครับ ครับก็ถ้าไปกินกันเลยครับ ครับพี่น้องหนุ่มแดงมีเมนูเพิ่มเติมครับ ย่างเนื้อครับ เนื้อมีรสชาติของมันอยู่แล้วนะครับห้อยแต่เกลือเพิ่ม ไปสู้รสชาติก็พอนะครับ เนื้อสุกแล้วนะครับพี่น้อง นะครับหนุ่มแดงกับเอาแฮมไร้นะครับผม มันสีหยาบนะครับ ซ้ำนี่แล้วพอดีนะครับผม หั่นเลยครับ นี่ครับพอดีครับผม ขนาดนี้พอดีเลยครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องสุกหลายไม่ต้องแฮมนะมันหยาบ เรียบร้อยแล้วนะครับผม กลับไปกินกันกันเลยนะครับผมสุกแล้วเนื้อสุกแล้วไปกินข้าวกันเลยครับ